ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีค่ะ มีเสียงนกกระจิบนกกระจอกบ้านของคุณแม่ค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะดูค่ะ ถ้าคุณแม่ไม่ขายของก็ไม่เสียงไม่ดังนะเขาช่วยแม่ขายของค่ะ บริวารค่ะ เสียงดังมากเลยค่ะ เสียง ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ สวยมากค่ะ เป็นลายดอกพิกุลค่ะ สีเขียวค่ะ เขียวตองนะคะ ค่ะ ราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ ราคาคุณแม่โปรโมชั่นแล้วค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับพอเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นผ้าสามตะกอความยาว สอง เมตรกว้าง หนึ่ง เมตรมาตรฐานนะคะ ค่ะ ผืนผ้านี้ ยาวสองกว้างหนึ่งนี่ค่ะ เป็นมาตรฐานค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้ค่ะ ผืนนี้ มันเตลิดสองเมตรไปค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นนะคะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านทางพุ่งค่ะ ไหมจุนคือไหมเส้นยืนนะคะ ไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ ค่ะ ลายนี้เป็นลายขอศิลามณีนะคะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ ขอศิลามณีค่ะ ผืนผ้าสีน้ำเงินสดใสโดดเด่นมากค่ะ ราคาอยู่ที่รอบโปรโมชั่นค่ะ ผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะ คุณแม่โปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เป็นเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ ผ้านิ่มแล้วค่ะ คุณไอ้บางทีลูกค้าก็ถามว่าผ้าอาบน้ำยาไหม ค่ะ ผ้าราคานี้จะไม่ได้อาบน้ำยานะคะ แต่ผ้ามันนิ่มแล้วค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินค่ะ ขอศิลามณีนะคะ ค่ะนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ รหัสหนึ่งค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ ลายดอกแก้วค่ะ ลายเก่าลายโบราณนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ใส่ออกงานบุญก็สวยงานบวชก็กินเลี้ยงก็สวยนะคะ เป็นผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ เป็นรอบโปรโมชั่นค่ะ คุณแม่โปรค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะคุณแม่ต้องมีรอบโปรทุกเที่ยวนะคะ เพราะว่าเราเอาของมานี่ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะได้ขายหมดทุกผืนนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่โปรออกก็ทุนก็จมอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ต้องโปรออกไปค่ะ แล้วก็หมุนเวียนเอาเที่ยวใหม่เข้ามาอีกค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ อันนี้ลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายประตูโขงนะคะ ประตูวังประตูโขงก็สวยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ งานไหมบ้านทางพุ่งค่ะ ไหมจุนก็คือเป็นไหมเส้นยืนค่ะ ที่ว่าไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันก็เป็นไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่า ไหมจุนนี่ก็เป็น กลุ่มของกลุ่มแม่บ้านเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมนี่แหละค่ะ แต่เขาจะ เป็นฝักหลอกตัวใหญ่ตัวขาวค่ะ จะส่งโรงงานจุนสาวค่ะ เป็นเลี้ยงให้ค่ะ เลี้ยงอยู่แต่ว่าเป็นฝักหลอกมาเป็นเส้นไหมมา โรงงานจุนเขาจะมารับซื้อไป ไปสาวเครื่องค่ะ สาวไหมนะคะ สาวเครื่องค่ะ มันจะได้เส้นละเอียดค่ะ มันจะทำเส้นไหมเส้นยืนได้ค่ะ ถ้าเส้นไม่ละเอียดก็ บางทีมาทำก็มันจะพันตะกอค่ะ พันตะกอพืมนะคะ ค่ะ เวลาทอเนี่ยค่ะ มันจะเป็นขี้ไหมออกมาพันค่ะ มันจะไม่สะดวกการทอค่ะ เขาถึงใช้ไหมจุนเนี่ยค่ะ เป็นเส้นยืนค่ะ ค่ะ มันเส้นละเอียด เส้นนิ่มค่ะ เส้นเล็กค่ะ เป็นเส้นยืนได้ค่ะ ค่ะ เวลาทอมันถึงไม่มาพันตะกอตะกอพืมนะคะ ตะกอพืมที่ทอค่ะ ค่ะ คุณแม่จะอธิบายให้ฟังค่ะ เวลาถามบอกว่า ไหมจุนก็ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละค่ะ เป็นดักแด้มาเหมือนกันนี่แหละค่ะ เราก็กินดักแด้เหมือนกันนี่แหละ ไหมไหมจุนค่ะ แต่ว่ามันเป็นโรงงานจุนเขา เขารับไปสาวค่ะ สาวเครื่องค่ะ ค่ะนี่ก็ราคานี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งไอไหมบ้านทางพุ่งนะคะ เส้นยืนเป็นไหมจุนนะคะ บวกกันเป็นไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่ลายเชิงสไลด์ค่ะ สวยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะ พื้นผ้าเป็นสีแดงค่ะ แดงเลือดหมูนะคะ สวยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ โดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นรอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ มันเป็นงานไหมน้อยเนื้อละเอียดค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็เป็น สีเขียวค่ะ เขียว เขียวตองนะคะ ค่ะ ลายดอกพิกุลค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ งานนี้เป็นงานโปรโมชั่นค่ะ วันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ คุณแม่โปรโมชั่นนะคะ ค่ะ ลายเล็กๆค่ะ ไปฝากคุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะ เวลาคุณย่ายายคุณย่าของเราใส่ก็ชอบใส่ลายเล็กๆคนเฒ่าคนแก่ค่ะ ค่ะ ไปตัดชุดแสกชุดเดรสก็สวยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรค่ะ ค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งเป็นผ้าที่มาตรฐานของผืนผ้าแล้วค่ะ ค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็ลายกระทงค่ะ เขาเรียกว่าลายกระทงนะคะ สวยนะคะ พื้นผ้าเป็นสีกรมค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ สีกรมสวยนะคะ วันนี้รอบโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ผ้าราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ท่านจะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรา หรือเอาไปซื้อไปไปแบ่งญาติพี่น้องใช้ก็ ก็เหมาะสมมากนะคะ พอเอื้อมมือถึงนะคะ ราคานี้ค่ะ ราคาอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท รอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีกรมค่ะ ค่ะ สวยนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ ตอนนี้ช่องทางน้ำไหลรหัสแปดนะ รหัสสิบแปดนะคะ สวยนะคะ เป็นริ้วเป็นริ้วค่ะ เขาเรียกว่าช่องทางน้ำไหลค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ นี่ก็สวยแปลกๆนะคะ เวลาเรานุ่งไปค่ะ หรือจะไปตัดชุดแซกชุดเดทก็ได้ค่ะ
ดูฟูดูฟู
ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทช่องทางน้ำไหลค่ะ
ลง
ค่ะ เนื้อผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ ค่ะ เป็นผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ นี้ลายนาคีค่ะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีฟ้าครามนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ผ้าเป็นสีฟ้าครามค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นลายนาคีนะคะ ลายนี้ลายนาคีค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ถ้าอยากให้ผ้านิ่มกว่านี้ค่ะ คุณแม่จะบอกเคล็ดลับนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มแช่ไปเลยค่ะ ประมาณสิบนาทีนะคะ ค่ะ แล้วก็มาตากในร่มแล้วก็มารีดค่ะ มันจะสวยค่ะ ค่ะ ห้านาทีก็ได้ค่ะ ไม่ถึงสิบนาทีก็แล้วแต่ท่านนะคะ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไป น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มันก็มีกันอยู่ทุกครัวเรือนอยู่แล้วค่ะ ค่ะ เวลาเขาอัพ เขาบอกว่าอาบน้ำยาปรับเย็บริมนะคะ เขาจะอัพขึ้นไปเป็นไม่ใช่ขายราคานี้นะคะ จะอยู่ที่พันแปดพันเก้าค่ะ ถ้าผ้าอาบน้ำยาค่ะ คุณแม่บอกเคล็ดลับค่ะ ค่ะ ช้อนเดียวก็พอค่ะ หนึ่งพันอย่าทำแรงมากค่ะ มันเข้าเครื่อง ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าลายประตูวังนะคะ ประตูโขง ประตูวังก็เรียกค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ดูบริวารของคุณแม่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเลยค่ะ ค่ะ เขาช่วยคุณแม่ขายของค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าลายประตูวังนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ